สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมากล่าวถึงระบบหรือองค์ประกอบของระบบ smart grid เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะต้องมีการกล่าวถึงว่าเราจะจำลองเป็นระบบที่สามารถที่จะดีไซน์ได้อย่างไร ซึ่งมีความสำคัญมาก ซึ่งระบบไฟฟ้าเบื้องต้นที่จะต้องมีการจำลองก็คือมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า มีสายส่ง มีหม้อแปลง แล้วก็มีโหลด ในการจำลองการทำงานของระบบหน้าที่หลักของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คือว่ามันจะต้องเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า ครับผม พลังงานกลก็คือมาจากไหนมาจาก การควบคุมของ แรงดัน ของ การกายสภาพของของไอสารที่หรือว่าน้ำมีการควบคุมพลังงานเพื่อให้มีการเคลื่อนที่ของเครื่องกลครับผมแล้วก็ไปผลัก ไอไอตัวควบคุมนั้นจะมีการเชื่อมต่อหรือว่าก็มีการ coupling อยู่กับเพลาเพลาตัวเนี้ยจะถูกควบคุมให้มีการหมุน มีการเคลื่อนที่ หมุนอะไรครับหมุนสนามเหล็กเพื่อไปตัดผ่านกับขดลวดเพื่อจะสร้างพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาในการจำลองนี้คือองค์ประกอบหลักของเครื่องไฟฟ้าคือจะมีส่วนที่เป็นสนามแม่เหล็ก ส่วนที่กับส่วนที่เป็นตัวที่ต่อเชื่อมอยู่กับระบบไฟฟ้าเพื่อจะผลิตไฟฟ้าออกไป นี่คือวงจรสมมูลหลักๆของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คือว่า มันจะมีส่วนที่เป็น ตัวสร้าง พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ ต่อเชื่อมอยู่กับ ระบบไฟฟ้าตัวบัสซึ่งจะเห็นว่าระบบนี้คือจะมีมันจะมี วงจรสมมูลแล้วก็มี ความความเรียกว่า impedance ของของระบบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องพารามิเตอร์ที่สำคัญของระบบ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คืออันแรกคือ แรงดันกระตุ้นเพื่อสร้างให้เกิดสนามอันที่สองก็คือมุมต่างเฟสของกำลังไฟฟ้าอันที่สามคือ ค่าความต้านทาน impedance ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ครับผม ต่อมาคือเป็นการจำลองสายส่ง สายส่งมันแบ่งออกเป็นสามระดับ อันแรกคือสายส่งระยะไกล สายส่งระยะไกลคือเป็นสายส่งที่แบบส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าแรงสูงๆระดับห้า ห้า ห้าแสนโวลต์นะครับ แล้วต่อมาก็คือเป็นสายส่งระยะ ปานกลาง อันนี้คือเป็นสายส่งที่ ที่ส่งระดับแรงดันที่ต่ำลงมาอย่างเช่นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลโวลต์หรือประมาณหกสิบเก้ากิโลโวลต์ สุดท้ายสายส่งที่สามคือสายส่งระยะสั้นสายส่งพวกนี้จะเป็นสายส่งที่ ที่ใช้ในการวิเคราะห์สายส่งที่เชื่อมต่อกับโหลด ไฟฟ้า ครับผมนะครับ สายส่งระยะที่เรามีการวิเคราะห์คือสายส่งระยะปานกลางก็คือจะใช้หลักการคือ Pi Model ซึ่งจะมีองค์ประกอบของ Impedance แล้วก็ Admittance เป็นรูป Pi เรามีการวิเคราะห์เป็น Matrix ก็คือ มีการวิเคราะห์จากแรงดันไฟฟ้าคูณกับ ค่า admittance หรือว่า Y หรือว่า Y บัตจะได้ค่ากระแสขึ้นมา อันนี้เป็นแบบจำลอง ต่อไปคือแบบจำลองของหม้อหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งเราจะให้หม้อแปลงไฟฟ้านี่เป็นแบบเป็นแบบลักษณะง่ายๆ ก็คือว่ามีค่า impedance ก็เรียกว่ามีค่าเปอร์เซ็นต์ impedance สักตัวหนึ่งครับผมผ่านระบบ ไฟฟ้า input output ครับผม เราจะมีการถ้าถ้าแรงดันไฟฟ้ามีการ step up หรือ step down หม้อแปลงตัวนี้ก็ต้องมีการ ควบมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการคำนวณโดยใช้หลักการคำนวณแบบ per unit เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็สามารถที่จะ ให้ระบบมันสามารถคำนวณได้ค่าถูกต้อง เพราะว่าหม้อแปลงเป็นตัว step up แรงดันแล้วก็ step down แรงดันอยู่แล้วครับผม นะครับบางหม้อแปลงก็จะมี tap changing เพื่อจะมาเพิ่มหรือมันมารักษา คุณภาพของแรงดันให้สามารถที่จะควบคุมได้ตามที่ต้องการนะครับผมแล้วก็มีการส่งจ่ายพลังงานก็หลักการคำนวณก็เป็นการคำนวณหลักการ ง่ายๆ pi model อย่างง่าย เพื่อจะมาใช้ในการวิเคราะห์ระบบตรงนี้ ตัวสุดท้ายก็คือโหลด ซึ่งโหลดไฟฟ้าในในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าเราจะโมเดลเข้ามาหาหาระบบ ไฟฟ้าแล้วมันจะมีสองส่วนคือส่วน ส่วนแรกที่เขาจะโมเดลระบบไฟฟ้าก็คือว่าโหลดไฟฟ้าอันแรกก็คือ constant power หรือว่าแรงดันแรงดันคงที่ โหลดอันนี้จะง่ายหน่อยก็จะมีแรงดันที่เป็นแรงดัน กำลังไฟฟ้าจริงบวกกับกำลังไฟฟ้าเสมือน หรือว่า real power บวกกับ reactive power โหลดอันที่สองที่เขาดูแลก็คือโหลด กระแสคงที่ อันนี้โหลดนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นโหลดที่เป็นลักษณะพวกโหลดที่เป็น ควบคุมกับควบควบคุมกระแสอย่างเช่นพวกเครื่องเชื่อมไฟฟ้า เตาหลอมไฟฟ้า โหลดต่อมาเป็นโหลด impedance คงที่ไอ้โหลดนี้เป็นโหลดที่เกี่ยวกับโหลดแสงสว่าง จะเห็นว่าระบบระบบนี้คือระบบแสงสว่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ ทุกทุกทุกชนิดเราจะจำลองให้เป็นโหลดที่เป็นระบบแสงสว่าง อีกอีกโหลดหนึ่งอีกโหลดหนึ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันก็คือโหลดที่เป็น nonlinear ซึ่งอนาคตข้างหน้าโหลดพวกนี้มันจะเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่าโหลดโหลดระบบไม่เป็นเชิงเส้น ครับผม